นี่ครับ นี่เม็ดอาร์คสวยๆครับ นะครับเม็ดอาร์คเดิมสวยๆเลย ลักษณะการขับขี่ถือว่าดีเลยแจ๊สเนี่ยบอยยอมรับอยู่แล้วนะว่าเขาผลิตออกมาได้ดีจริงๆนะครับในหมวดรถของเครื่อง 1,500 ซีซีเนี่ยแจ๊สค่อนข้างจะ ทำคุณสมบัติการขับขี่ได้ดีที่สุดนะถ้าที่เราเคยลองมานะครับ สวัสดีครับกลับมาพบกับผมเซลบอยครับวันนี้เรามาอยู่ในหมวดของ HONDA JAZZ กันบ้างครับอยากพารถในตระกูล City Car นะครับมาแนะนำท่านผู้ชมนะครับสำหรับคันนี้ครับที่คัดสรรมาเป็น HONDA JAZZ ครับเป็นปี 2018 ครับตัวนี้เป็นตัวท็อปสุดในโฉมเขาเลยครับเป็นตัว 1.5 RS นะครับใครหารุ่นนี้อยู่ครับทางนี้เลยครับทางนี้เลย QR code ไปอยู่ตรงนี้ครับ add ไลน์ QR code ไปนะครับแล้วก็เดี๋ยวบอยส่งรูปรายละเอียดอัลบั้มเต็มและคุยเรื่องการออกรถกันในไลน์นะครับออกได้ทุกอาชีพแน่นอนครับเรามาดู detail ของเขากันครับมา รายละเอียด detail ของเขานะครับด้วยความที่เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับโคมไฟหน้าได้โคมไฟหน้าแบบ LED ครับเป็น LED ครับแล้วก็จะได้ตัวเป็น Daytime Running Light ครับกระจังหน้าได้เป็นคิ้วโครเมียมครับตัดกับพลาสติกสีดำ black gloss สัญลักษณ์ RS อยู่ตรงกลางครับมองเห็นเด่นชัดเจนเลยครับ กันชนหน้าครับดีไซน์มาได้สปอร์ตมากครับกันชนหน้าเนี่ยนะครับมีไฟตัดหมอกมาให้ครับแล้วก็จะได้ลิ้นสเกิร์ตตัวนี้ครับลิ้นสเกิร์ตนี้เป็นวัสดุเป็นตัวเดียวกับกันชนนะครับ หุ้มด้วยลาย Kevlar มาครับถือว่าสวยงามมากครับมาดูด้านข้างแม็กและยางกันบ้างครับ ยางเป็นยางปี 2020 ครับให้ขนาดยางมาที่ 185 55 R16 ครับได้แม็กขอบ 16 ของเดิมโรงงานมาเลยครับนี่ยางปี 20 เนี่ย กล้องเห็นไหมชัดๆเนี่ย นะครับ ยางปี 20 ครับมาดูด้านข้างกันบ้างครับ Jazz RS นะครับตัวท็อปสุดได้กระจกมองข้างเป็นสีดำ black gloss ครับนะสีดำ black gloss ตัวรถเป็นสีเทา metallic นะครับตัวนี้ปรับและพับไฟฟ้าได้ไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างมาเรียบร้อยแล้วครับมาดูด้านข้างครับประตูครับมือเปิดเป็นสีเดียวกับตัวรถครับและได้ปุ่ม keyless ครับนะครับตัวนี้ปุ่ม keyless เพราะว่ากุญแจเป็นแบบ keyless push start ครับ ได้ปุ่มเปิดรถปิดรถในกรณีแบบแบตเตอรี่กุญแจหมดครับดึงออกมาครับนี่ ไขได้ครับมีช่องไขกุญแจให้ด้วยครับนะ มีช่องไขกุญแจให้ด้วย ประตูทั้ง4บานได้ตัวกันสาดมาเรียบร้อยแล้วครับเดี๋ยวมาดูโครงสร้างหลักกันบ้างครับมา เปิดมาเจ้าของเดิมมาใส่สีฟ้าข้างในมาด้วยนะเห็นไหมเป็นไฟสีฟ้าสวยนะว่าผมจะเอารถไปทำแบบนี้อยู่เหมือนกัน นี่ครับนี่เม็ดอาร์คสวยๆครับ นะครับเม็ดอาร์คเดิมสวยๆเลย ครับ มาครับแผงข้างประตูครับแผงข้างประตูที่เท้าแขนนะครับด้านข้างเป็นหนังนะครับเดินได้ตะเข็บแดงมาแล้ววัสดุพลาสติกครับอันนี้ปุ่มปรับพับไฟฟ้าได้ที่วางแก้วมาครับ ประตูหลังกันบ้างครับ มา นี่ครับ เม็ดอาร์คสวยๆเลยครับ สวยงามมาก การันตี body นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมนะครับ มาดูด้านหลังกันบ้างครับได้สปอยเลอร์หลังมานะครับได้ไฟเบรกมา3ตำแหน่งตำแหน่งที่1ตำแหน่งที่2และตำแหน่งที่3นะครับจะได้เป็นไฟเบรกตัวตำแหน่งที่3อยู่ตรงนี้นะครับได้ parking sensor มานะครับเพิ่มความปลอดภัยครับแล้วก็กล้องถอยครับมีกล้องถอยมาให้ด้วยครับ เห็นไหมครับ แล้วก็ได้แถบคิ้วที่เป็นพลาสติกสีดำ black gloss พร้อมโลโก้ Honda นะครับ กันชนด้านล่างครับได้ตัว ลูกเล่นมาเป็นตัว Kevlar ครับเห็นไหมครับเป็นลาย Kevlar นะครับแบ่งเป็น2 step ไปดูภายในห้องเก็บสัมภาระกันบ้างครับ มาครับ ก็ ที่รู้ว่าพับเบาะได้เนี่ยเป็นรุ่นนี้แหละ HONDA JAZZ นะเพราะมันพับเบาะแล้วมันเรียบได้นะครับเดี๋ยวบอยเอาของของบอยออกก่อนแป๊บนึงเดี๋ยวพับเบาะให้ดู นี่ เดี๋ยวนะ เปิดประตูเบาะข้างนู้นแป๊บหนึ่ง ดูภายใน อ่ะ เนี่ยแหละพับเบาะเรียบครับนี่เลย ต้อง HONDA JAZZ เลยครับ ท่านผู้ชมที่เป็นครอบครัวใหญ่ๆนะถ้าเกิดเวลาจะเดินทางต่างจังหวัดแล้วก็ไปจอดเอาที่นอนปูนะครับนอนได้2คน3คนสบายๆเลยหรือว่าลูกเด็กเล็กแดงก็เอาที่นอนปูให้นั่งเล่นกันได้นะครับแต่ในช่วงของการเดินทางบอยแนะนำให้ใช้เป็นนั่งเบาะปกตินะครับเพราะว่ามันจะ save ความปลอดภัยเพราะมีเข็มขัดนิรภัยนะครับเดี๋ยวมาดูด้านข้างซ้ายกันบ้างครับป่ะ นะครับสำหรับประตูหลังด้านซ้ายครับมาดูตะเข็บเม็ดอาร์กันก่อนเลย นี่ครับสวยๆเลย ใครดูภาพหรือดูรีวิวตามไม่ทันนะครับทักไลน์หาบอยเลยครับเดี๋ยวจะส่งรูปทุกจุดเลยนะครับให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับสำหรับแผงประตูหลังก็ได้ที่วางแก้วมา1ตำแหน่งครับได้ลำโพงมาครับนะ ตรงแผงข้างประตูนี่ก็เป็นหนังเช่นเดียวกันเดินด้ายตะเข็บแดงครับ ประตูบานซ้ายครับด้านหน้าครับได้ตัวปุ่ม keyless มาด้วยครับนะหมายความว่ามีทั้งซ้ายทั้งขวานะครับ มาดูรายละเอียด ตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับ นี่ สวยๆเลยครับ สวยงามมากของเดิมเลย ดูแผ่นเพจครับมา นี่ครับนี่แผ่นเพจของเดิมของตัว Honda เลยครับ Honda Automobile Thailand นะครับแล้วก็จะได้เป็นตัวหมายเลข ตัวถังรถยนต์นะครับแจ๊สตัวโฉมนี้คือจะเป็นรหัสตัว GK ครับเห็นไหมครับ GK นะครับอันนี้เป็นหมายเลขเครื่องยนต์ครับรหัสเครื่องยนต์ L15 ครับเครื่องยนต์ 1,500 cc ครับเดี๋ยวเราไปชมด้านหน้าห้องโดย ห้องเครื่องยนต์กันบ้างครับว่าจะสวยงามขนาดไหนไปชมครับป่ะนะครับมาชมหน้าห้องเครื่องยนต์กันบ้าง นี่ครับมา สวยๆเลยเนี่ยดูน็อตฝากระโปรง นะครับน็อตฝากระโปรงน็อตแก้มครับ ดูตัวคานหน้าครับเดิมหมดครับนี่ น็อตแก้มครับ และน็อตฝากระโปรงนะครับฝั่งซ้ายมือครับสวยงามมากนะครับการันตี body เลยไม่มีชนหนักพลิกคว่ำน้ำท่วมจากที่เราดูกันโดยรอบคันแล้วนะครับรถไม่มีตำหนิเลยครับน็อตไม่เคยแกะเลยสำหรับเครื่องยนต์ตัวนี้ครับเป็นเครื่องยนต์ VTEC ขนาด 1,500 ซีซีครับให้แรงม้ามาที่ 117 แรงม้าครับใครที่เคยสัมผัสแจ๊สก็น่าจะรู้กันดีว่าขับมันและขับสนุกมากนะครับในตระกูลของหมวดรถ city car นะครับถ้า จะเอามาเทียบกันนะ Toyota Vios Honda City นะครับ Honda Jazz นะครับบอยว่า Jazz ขับมันที่สุดครับทรงตัวดีที่สุดแล้วก็ขับมันที่สุดเลยครับอ่ะสำหรับด้านหน้าห้องเครื่องยนต์เราดูกันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราไปชมภายในห้องโดยสารของตัว RS ตัวท็อปสุดกันบ้างครับว่า มีอะไรให้มากันบ้างครับไป อ่ะครับเราเข้าไปอยู่ใน HONDA Jazz คันนี้แล้วครับอยากให้ดูหน้าคอนโซลหน้าก่อนครับก่อนที่จะสตาร์ทเครื่องนะครับโอ้โหสวยงามมากนะครับรายละเอียดของดีไซน์เขาค่อนข้างจะคลาสสิกมากนะครับไม่มีอะไรเลยตรงนี้เห็นไหมไม่มีตัวปุ่มอะไรให้มันเห็นรกตาเลยนะครับเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องกันแล้วสัญลักษณ์ก็จะขึ้นมา นี่เห็นไหมครับ ตัวนี้ดีไซน์ออกมาได้ดีนะพอสตาร์ทเครื่องปุ๊บสัญลักษณ์ทุกอย่างก็ตรงขึ้นมานะครับแล้ววิทยุก็ขึ้นมาตรงนี้นะครับสำหรับ HONDA Jazz คันนี้เป็นตัวท็อปสุดมาเรามาดูรายละเอียดกันเลยมีเศษอะไรในรถหน่อย มา คอนโซลด้านบนครับเป็นพลาสติกครับนะครับแล้วก็ตรงนี้เป็นหนังนะ น้อยรุ่นน้อยคันนะครับที่จะทำรถในหมวดของ City Car ออกมาเป็นคอนโซลเป็นหนังนะตรงนี้เป็นหนังครับตรงนี้ก็เป็นหนังวัสดุเป็นหนังครับนะได้ลิ้นชักใส่ของมาเนี่ย ครับชักใส่ของมาหน้าจอเป็นวิทยุครับเป็นแบบ touch screen ครับเดี๋ยวเรามากดดูหมวดกันบ้างนะครับก็มีหลายหมวดตั้งแต่เชื่อมต่อโทรศัพท์นะครับบลูทูธ USB นะครับ FM AM นะครับ HDMI ครับนะมาถึงแอร์ครับแอร์เป็นแอร์ดิจิตอล auto ครับอย่างที่เราก่อนสตาร์ทเครื่องเข้าเราเห็นกันอยู่ครับเวลาตับเครื่องปุ๊บทุกอย่างจะมืดดำสนิทเลยครับ มาดูที่หน้าจอเรือนไมล์ครับมา หน้าจอเรือนไมล์ก็ยังคุ้นตาครับยังไม่ได้เปลี่ยนโฉมอะไรไปมากมายเพราะว่าใน BRV ใน City ก็จะใช้หน้าจอเรือนไมล์เป็นแบบนี้นะครับเรือนไมล์นะครับวิ่งรถวิ่งอยู่ที่ 101,995 กิโลครับอายุรถประมาณ 4 ปีรถปี 2018 วิ่ง 100,000 ตกวิ่งปีละไม่ถึง 30,000 โลถือว่าวิ่งปกติครับกลางๆนะถือว่าใช้ได้ครับสำหรับเรือนไมล์สามารถดูค่าเฉลี่ยได้ครับอันนี้น้ำมันในถังเหลือวิ่งอยู่ประมาณได้ 76 กิโลครับอัจฉริยะในการคำนวณน้ำมันด้วยนะครับ trip A trip B นะครับ ตั้งนาฬิกานะครับนี่คือตัวเลขไมล์รถครับ มาดูที่พวงมาลัยกันบ้างครับมาพวงมาลัยนะครับเป็น multifunction ครับได้ตัวควบคุมระบบ entertain เกี่ยวกับวิทยุครับปุ่มรับสายวางสายโทรศัพท์ได้ cruise control มาครับสำหรับรถ city car นะครับได้ cruise control มาด้วย ที่สำคัญครับตัวนี้เป็น Paddle Shift ครับนี่ Paddle Shift เพิ่มความสนุกให้เดี๋ยวเรามาดูกันว่า Paddle Shift ใช้ยังไงนะครับอันนี้ใช้เปลี่ยนเป็นเกียร์ธรรมดาแล้วเปลี่ยนเกียร์บนมือได้เลยครับตัวนี้ได้ช่องวางของมาครับ power outlet ครับนี่ ช่องวางของ power outlet ที่ใส่แก้วครับเกียร์ครับเกียร์เป็นเกียร์ CVT ครับ step มี S มี D มี N มี R มี P นะครับถ้าใช้ Paddle Shift ร่วมกับตัว D ก็ได้ครับแต่จะเป็นออโต้กึ่ง manual ครับแต่ถ้าใช้ร่วมกับตัว S ก็จะเป็นแบบ manual เลยนะครับนะ ที่เท้าแขนครับที่เท้าแขนวัสดุเป็นหนังเดินด้ายตะเข็บแดงครับแล้วก็ได้ที่ใส่ของมาครับตรงนี้ โอ้สวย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 งามมากครับ เบาะครับเบาะเป็นเบาะหนังครับเบาะหนังเดินด้ายตะเข็บแดงครับคุณภาพของปีกฟองน้ำทุกอย่างยังอยู่เลยครับยังดีอยู่เลยนะครับถือว่าไม่ย้วยไม่ย่นเบาะไม่มีฉีกขาดครับมีร่องรอยบ้างนิดหน่อยเห็นไหมครับรอยนี้ตรงนี้นิดๆแต่ไม่ใช่รอยขาดนะเป็นรอยการใช้งานนะครับการยับของเบาะนะครับแต่ว่าถือว่าไม่เยอะครับ ด้านบนครับม่านบังแดดครับได้ม่านบังแดดมานะครับทั้งฝั่งคนขับและฝั่งคนขับนี่จะมีกระจกแต่งหน้ามาให้ด้วยนะครับได้ไฟส่องแผนที่มา ตรงนี้เจ้าของเดิมใส่เป็นสีฟ้ามาถ้าทางจะชอบสีฟ้าเพราะว่าไฟตรงช่องเท้านี่ก็เป็นสีฟ้าครับ อ่ะเรามาดูของตัวเกียร์ถอยกันบ้างครับ step ของเกียร์ถอยมุมมองของภาพนะครับจะมองมุมกว้างมองมุมตรงนะครับหรือจะมองมุมทิ่มลงครับได้มุมมองภาพมา3 step นะครับมองมุมมองทิ่มลงเนี่ยเผื่อมีวัสดุอะไรวางอยู่ที่พื้นเนี่ยมันจะมองเห็นชัดเจนเลยแต่ตัวเองจะใช้มุมมองยาวๆตรงๆกว้างๆอย่างนี้นะครับค่อนข้างจะชัดหน่อยนะครับ สำหรับด้านหน้านะครับตรงที่วางแก้วที่เสริมให้สำหรับตรงคนขับครับกล้องจับภาพมาตรงนี้เลยครับ นี่มีที่วางแก้วที่มีแอร์เป่าด้วยนะครับหมายความว่าเวลาเอาขวดน้ำมาวางหรืออะไรมาวางก็จะเย็นอยู่นะครับนะมีโหมด Eco ครับกด Eco ปุ๊บดูที่หน้าจอครับ กดโหมด Eco ปุ๊บสัญลักษณ์รูปดอกไม้จะขึ้นครับเพื่อประหยัดพลังงานครับแต่ใครอยากมันอยากซิ่งปลดโหมด Eco ออกซะแล้วลองไปเหยียบกันดูครับถือว่ามันแน่นอนครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูผู้โดยสารตอนหลังกันบ้างครับว่านั่งจริงใช้งานจริงแล้ว feel จะเป็นอย่างไรสำหรับด้านหน้าครับตำแหน่งการนั่งของเบาะปีกเบาะทุกอย่างโอบกระชับครับบอยถือว่าใช้ได้ครับภายในเนี่ยคันนี้ที่ต้องแนะนำมาบอยเน้นเลยว่าใหม่เอี่ยมมากนะครับใหม่มากภายในถือว่าสวยนะครับสวยเลยสวยคุ้มเลยอ่ะได้ไปเหมือนได้รถสภาพป้ายแดงเลยครับเราไปชมผู้โดยสารตอนหลังครับ มาครับเราเข้ามาอยู่ในผู้โดยสารตอนหลังกันแล้วครับเดี๋ยวดูเบาะนี้ปรับเอนได้ไหมองศานี้กำลังสวยปรับให้ตากล้องหน่อย องศานี้กำลังสวยเดินทางไกลๆก็สบายเนี่ยขออยู่ท่านี้เนี่ย สบายมากนะเดินทางไกลๆใช้งานจริงใช้ได้จริงหลับจริงหลับสบายนะครับนั่งไม่ต้องนั่งแบบนี้ถ้าคนเราถ้านั่งรถแบบนี้ทั้งวันนะเมื่อยแน่นอนแต่ถ้าได้แบบนี้ก็โอเคเลยนะครับ สองตำแหน่งนั่ง2คนกำลังสวยนะครับ HONDA Jazz นะครับถ้านั่ง3คนก็ต้องเป็นตัวไม่ใหญ่มากนะครับแต่ถ้าเกิดตัวเบาะเนี่ยสามารถพับฝั่งเดียวได้ครับตัวนี้แบ่งเป็น 40-60 ครับถือว่าใช้ได้ครับห้องโดยสารด้านหลัง legroom เหลือ headroom เหลือครับใช้ได้ครับถือว่าใช้ได้นั่งได้จริงเดินทางไกลสบายๆเลยครับเดี๋ยวเราไปทดลองขับกันดีกว่าครับว่ารถปี 18 แล้วตัวท็อปสุดเนี่ยเวลาการขับการอะไรการใช้โหมด Paddle Shift จะเป็นอย่างไรไปลองกันเลยครับ มาครับเราไปลอง test drive เจ้า HONDA Jazz คันนี้กันดูครับ แตะไม่ได้คันเร่งแตะโดดแตะโดดเลยถือว่าใช้ได้นะ โอเคถือว่าใช้ได้เลยครับดีอ่ะ เดี๋ยวไปลองข้างหลังดีกว่าลองยาวกันดีกว่า ข้างหลังต้องหยอดหน่อยไหมแต่จริงๆแล้วรถไม่ได้เตี้ยนะรถ step ทรงรถเดิมนะ แต่ว่าด้วยความสบายใจไปขอหยอดลงแล้วกันนะ อ่ะไม่ได้ติดครับ ใช้ทางได้ทุกสภาพถนนครับเดี๋ยวลองเหยียบสำหรับตัวเกียร์ออโต้ปกตินะพอกดคันเร่งอะไรปุ๊บ รถพุ่งเลย ก็พุ่งใน step ของ CVT เขาอะนะ ถือว่าใช้ได้ครับช่วงจังหวะของการเปลี่ยนเกียร์แทบไม่รู้สึกเลยนะครับของ CVT เขาเดี๋ยวเราจะมาลองใช้โหมด Paddle Shift กันเดี๋ยวตั้งออกถนนปุ๊บเดี๋ยวเข้าตัว S แล้วใช้ Paddle Shift ดูครับ อ่ะก่อนเข้า Paddle Shift กล้องจับภาพมาที่หน้าจอเรือนไมล์ครับพอปล่อยปรับไปที่ตัว S ปุ๊บนะครับอ่ะ ตัวเกียร์หนึ่งจะขึ้นละเห็นไหมครับ ตัวเลขหนึ่งขึ้นละมาเดี๋ยวเรามาลองดูกัน เราจะลองค้างเกียร์กันครับเดี๋ยวจะปรับ step เกียร์ดู มันจะค้างเกียร์นะครับเกียร์หนึ่งอ่ะ ค้างเกียร์ลากเกียร์ได้ยาวขึ้นลากจนรอบตัดอ่ะ แล้วก็เกียร์สอง ดูที่มือครับเกียร์สาม เกียร์สี่โอเคเกียร์ห้า หก speed 7 speed ครับ สำหรับตัวนี้ได้7 speed ครับ ครับ เป็นเกียร์ Paddle Shift นะครับมี7 speed ครับถือว่าใช้ได้ครับ ลักษณะการขับขี่ถือว่าดีเลยแจ๊สเนี่ยบอยยอมรับอยู่แล้วนะว่าเขาผลิตออกมาได้ดีจริงๆนะครับในหมวดรถของเครื่อง 1,500 ซีซีเนี่ยแจ๊สค่อนข้างจะ ทำคุณสมบัติการขับขี่ได้ดีที่สุดนะถ้าที่เราเคยลองมานะครับเดี๋ยวไปฟังเรื่องราคาแล้วก็ยอดผ่อนกันครับว่าจะเร้าใจขนาดไหนผ่อนเท่าไหร่ถึงได้เป็นเจ้าของคันนี้ได้นะครับแต่บอยอ่ะทำให้เป็นเจ้าของได้ทุกคนครับเพียงแค่คุณสนใจรถ add ไลน์เข้ามาหาบอยครับไปชมกัน เป็นยังไงบ้างครับสำหรับ HONDA Jazz คันนี้เรียกได้ว่ารถสวยงามมากเลยทีเดียวครับสภาพนางฟ้าเลยน็อตไม่เคยแกะเลยช่วงล่างสมบูรณ์ 100% ครับสีทุกอย่างคุณสมบัติสีทุกอย่างสมบูรณ์ทุกอย่างเลยครับบอยขัดเคลือบแก้วให้อีก2รอบหลังจากออกจากโชว์รูมด้วยนะครับสำหรับคันนี้นะครับใครถูกใจ HONDA Jazz ปี 2018 1.5 S ตรงนี้เลยครับ QR Code ไปอยู่ตรงนี้ครับ add ไลน์ QR Code บอยเข้ามาครับถ้าใครแคปหน้าจอตอนต้นคลิปไม่ทันนะครับ add ไลน์ QR Code บอยเข้ามาทักเข้ามาหาบอยเลยครับสำหรับคันนี้นะครับบอยขายท่านผู้ชมเพียง 569,000 บาทครับ ผ่อนสบาย ๆ เลยนะ ผ่อนเพียงแค่เริ่มต้น 9,425 บาท ได้เป็นเจ้าของรถแจ๊สปี 18 คันนี้แล้วตัวท็อปสุดด้วย ขับไปไม่อายใครแน่นอนครับ ใครกำลังมองหารุ่นนี้อยู่รีบทักเข้ามาหาบอยเลยนะครับ RS ในโชว์รูมบอยเหลืออยู่คันเดียวครับ และเป็นสีเทาเมทัลลิก เป็นสีที่วัยรุ่นต้องการด้วย ตัวเนี้ยถือว่าสวยมากเลยครับ ใครได้ไปถือว่าคุ้มแน่นอนครับสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย Car for Sure เว็บไซต์ค้นหารถมือสองคัดสภาพกว่า 8,000 คัน ไม่ชน ไม่ท่วม เลขไมล์แท้ รับประกันซื้อคืนเต็มราคา carforsure.com.